สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผมสำหรับกระดานที่จะได้รับชมในวันนี้นะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวม้าโยงขวา ผู้เล่นฝั่งสีแดงม้าโยงขวาเหมือนกันนะครับ สีแดงนะครับ เลือกวิธีที่จะเอาโคนขึ้นไปรับม้าที่ปีกซ้ายก่อน ก่อนที่จะเดินขึ้นรูปหมากต่อ จากนั้นครับสีขาวทำการทิ่มเบี้ยคู่ริมนะครับ สีแดงกินตัดเข้าไป สีขาวใช้โคนกินกลับมาครับ สีแดงครับจึงเอาเม็ดไปไล่โคน โคนสีขาวถอย ต่อมาครับสีแดงทิ่มเบี้ยเพื่อจะตามไปซ้ำนะครับ สีขาวกินโต้ตอบก่อนที่จะถอยโคนกลับไป สีแดงครับยังไม่หยุดทิ่มเบี้ยตามเข้าไปครับ สีขาวยังไม่กินแต่เอาเม็ดขึ้นมาต่อแทน จากนั้นนะครับเหมือนทั้งสองฝ่ายจะหันกลับมาสนใจกลางกระดาน สีขาวจึงใช้เม็ดนะครับผมกินเม็ดสีแดงก่อน คราวนี้ครับสีแดงจึงเอาเบี้ยนะครับกินเข้าไปที่ตัวหน้าขุนบ้าง แต่ว่าสีขาวครับผมมีแผนจะกินเข้าไปไล่ม้า สีแดงครับผมจึงต้องจัดการตรงนี้ก่อน สีขาวนะครับจึงตัดสินใจกินแลกเรือออกไปก่อนนะครับผมก่อนที่จะมาทำเกมบุกที่หน้าขุน สีแดงครับผมเดินเรือไปตีรุกครับ สีขาวเอาโคนบัง จากนั้นสีแดงซ้ำต่อด้วยม้า สีขาวครับผมจึงเอาขุนเข้าไปจับเรือจับม้าครับผมแต่ว่าสีแดงยอมเอาเรือแลกโคนในตานี้ เพราะมีแต้มเด็ดคือตาลุกคาดนั่นเอง พอทำการบวกลบคูณหารกันแล้วนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือทั้งสองฝ่ายต่างเสียเรือคนละลำ ส่วนสีแดงนะครับเสียม้า สีขาวเสียโคนหนึ่งเบี้ยหนึ่ง ต่อมาครับ สีแดงจึงเอาม้ากินโคนขาวฟรีนะครับผม ตอนนี้นะครับผมสีขาวเหมือนจะใช้สองม้านะครับไล่ขุนสีแดง แต่ด้วยขุนสีแดงนะครับมีโคนและเม็ดนะครับผมจึงทำให้ไล่ได้ง่ายกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมลองชมการไล่ปลายกระดานเลยนะครับ สีแดงนะครับผมพยายามไล่ต้อนให้สีขาวอยู่ฝั่งหน้าโคนนะครับ แต่สีขาวก็พยายามหลบขุนไปหลบมานะครับผมจนสุดท้ายแล้วก็ต้องถูกดักด้วยโคนไว้ และในระหว่างที่สีขาวนะครับอยู่ในตาอับ สีแดงครับผมได้ทำการ control ม้ามาเพื่อทำการลุกจนครับ